สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก หนึ่งหกแปด หกแปดสี่ สามห้าหนึ่ง สามแปดหก จับคู่ก็สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม หกแปดแปดหก แปดห้าห้าแปด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย สองก็ห้า สี่กับเจ็ด สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า สองห้าเจ็ด สี่สองสี่ ห้าสี่สอง เจ็ดสี่ห้า จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าสี่สี่ห้า สองเจ็ดเจ็ดสอง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ